การดูแลรักษา fluid end ที่รวมถึงฝาครอบ เรือน pump และซีล ในการดูแลรักษา pump สิ่งที่สำคัญคือ ต้องใส่ใจดูว่าชิ้นส่วนใดสึกหรอจนต้องเปลี่ยน เราแนะนำให้มีการตรวจสอบความสึกหรอแต่เนิ่น จะช่วยให้คุณซ่อมบำรุง pump ของคุณด้วยเวลาและค่าใช้จ่ายที่ต่ำ ทำความสะอาดเป็นครั้งคราว และสอดส่องดูแลอย่างสม่ำเสมอ ทางวอเคชาแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันหล่อลื่นทุก 500 ชั่วโมงการทำงาน เปลี่ยนจาระบีตลับลูกปืนทุก 250 ชั่วโมงการทำงาน หาก pump ติดตั้งในบริเวณที่มีความชื้นและควบแน่นสูง ควรทำการหล่อลื่นให้บ่อยกว่าปกติ ปริมาณจาระบีที่มากเกินไปจะสะสมในเสื้อตลับลูกปืน โดยสามารถถูกถ่ายออกได้ผ่านรูทำความสะอาดที่อุดด้วยปลั๊กพลาสติก ก่อนเริ่มลงมือกับ pump วอเคชาของคุณ ปิดสวิตช์จ่ายไฟและล็อกการควบคุม ปิดวาล์วตัดตอนแล้วปลดการเชื่อมต่อท่อทางเข้าออก ถอดน็อตยึดฝาครอบ pump ออก โดยใช้ค้อนยางเคาะช่วย หลีกเลี่ยงการใช้ค้อนโลหะ เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ต่อไปถอดฝาครอบออก ถ้าถอดไม่ออกให้ใช้ค้อนยางเคาะช่วย แต่ห้ามใช้ไขควงหรือของแข็งอื่นๆ เมื่อฝาครอบหลวมแล้วให้ถอดออกจากสลักของเรือน pump วางฝาครอบบนผ้ายาง หรือวางหงายบนพื้นหรือบนโต๊ะ เพื่อหลีกเลี่ยงรอยขีดข่วนบนผิวหน้าฝาครอบ ถอดโอริงฝาครอบออกทิ้งไป ใช้ประแจหมุนน็อตยึดโรเตอร์ให้ทำมุมตั้งฉากกัน ตรวจเช็คโรเตอร์ timing ในขั้นตอนนี้ ระยะห่างทั้งสองด้านของปลายใบพัดต้องเท่ากัน ถอดน็อตยึดโรเตอร์ทั้งสองตัวด้วยประแจที่ให้มาพร้อมกับ pump แล้วใช้ค้อนยางเคาะช่วยให้น็อตคลายตัว ใช้ประแจหมุนโรเตอร์ทั้งสองให้ตั้งฉากกัน แล้วถอดโรเตอร์ตัวบนออกก่อน ถ้าถอดโรเตอร์ออกด้วยมือไม่ได้ให้ใช้ค้อนยางเคาะบนท่อทางเข้าออกของเรือน pump ถอดโรเตอร์และเรือน pump ออกมาครึ่งทางของสลักเรือน pump แล้วเคาะเรือน pump กลับเข้าไป ณ จุดนี้โดยปกติแล้วโรเตอร์สามารถถอดออกได้ด้วยมือ หรือชะแลงไม้ หรือชะแลงพลาสติก ห้ามใช้ไขควงหรือของแข็งอื่นๆ ในกรณีที่ยังไม่สามารถถอดออกได้ อาจต้องใช้เหล็กดูดช่วย ซึ่งถ้าต้องใช้เหล็กดูดให้จับยึดในจุดที่แสดงให้เห็นนี้ แล้วใช้ตะไบขัดเสี้ยนที่เกิดจากเหล็กดูด หลังจากถอดโรเตอร์เรียบร้อยแล้ว วางโรเตอร์ไว้บนผ้ายาง หรือวางดุมแกนหมุนคว่ำลง เพื่อป้องกันความเสียหายต่อปีกและดุมแกนหมุน ถอดเรือน pump ออก โดยดึงในแนวตรงจากสลักเรือน pump ใช้ค้อนยางเคาะที่ท่อทางเข้าออกหากถอดไม่ออก และก็เช่นเดิม วางเรือน pump ไว้บนผ้ายาง ใช้ความระมัดระวังกับแม็กซิลและหลีกเลี่ยงการทำหลุดมือ เช็คโรเตอร์ทั้งสองว่ามีรอยสัมผัสระหว่างโลหะหรือไม่ หากว่ามีควรทำการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ โดยทั่วไปแล้วรอยสัมผัสโลหะนี้มีสาเหตุมาจากเพลาบิดหรือหลวม ความสึกหรอ หรือเกียร์หมุนผิดจังหวะ ควรตรวจสอบฟันบนเพลาและโรเตอร์ว่ามีการสึกหรอหรือไม่ หากมีควรเปลี่ยนใหม่ ฟันที่สึกหรอมีสาเหตุมาจากโรเตอร์หลวมในการทำงานเป็นเวลานาน ตรวจสอบบ่าเพลาและปลายโรเตอร์ที่ล็อกติดกับบ่าเพลาว่ามีการสึกหรอหรือไม่ หากว่ามีอาจมีสาเหตุมาจากการใช้งานโรเตอร์ที่น็อตยึดหลวมเป็นเวลานาน หรือการถอดและประกอบในแต่ละวันที่มีการกระแทกโรเตอร์ให้เข้าที่หากมีการสึกหรอควรเปลี่ยนใหม่ หรือรองแหวนเพลาใหม่เพื่อรักษาระยะห่างของ back face ที่เหมาะสม ควรตรวจสอบสภาพของตลับลูกปืนทุกครั้งที่มีการถอดประกอบ pump ตลับลูกปืนชำรุดและควรเปลี่ยนใหม่เมื่อสังเกตได้ว่ารอยต่อของเพลาตัวใดตัวหนึ่งกับซีลจาระบีสามารถขยับหรือให้ตัวได้ การให้ตัวสามารถตรวจสอบได้โดยใช้แรงกดประมาณ 30 ปอนด์ลงบนส่วนของโรเตอร์ที่ปลายเพลา ค่า backlash ของเกียร์จะมีสูงมากหากมีการหมุนฟรีเมื่อเพลาข้างหนึ่งกำลังหมุนโดยไม่ส่งกำลังไปยังเพลาอีกข้างหนึ่ง ควรรายงานเรื่องนี้ต่อหัวหน้าฝ่ายซ่อมบำรุง ความสึกหรอบนเกียร์จะอยู่ที่ 180 องศา ตรวจสอบ backlash อีก 2 ครั้งที่ช่วง 60 องศา โดยปกติแล้วค่า backlash ที่สูงเกิดจากการที่เกียร์หลวมหรือสึกหรอ ทุกชิ้นส่วนของ Fluid Head ควรทำความสะอาดและตรวจสอบ ควรใช้ตะไบกำจัดเสี้ยนและรอยต่างๆ รอยต่อระหว่างเรือน pump และเสื้อตลับลูกปืน เป็นตัวควบคุมระยะห่างของ front และ back face ของโรเตอร์ ดังนั้นจึงควรดูแลให้มีสภาพเรียบและสะอาด pump Waukesha Universal Series ของคุณสามารถใช้ซีลได้อย่างหลากหลาย ซีลแบบ O-ring เดี่ยวทั่วไปที่ราคาไม่สูงมี 3 ชิ้นสำหรับเพลาแต่ละข้าง คือ O-ring เพลา O-ring เรือน pump และปลอกสแตนเลส O-ring เรือน pump สามารถถอดออกได้โดยใช้ตัวถอด O-ring ที่ทำขึ้นมาเฉพาะ ควรตรวจเช็คร่อง O-ring ว่าเกิดความเสียหายจากผลิตภัณฑ์หรือสิ่งแปลกปลอมหรือไม่ ติดตั้ง O-ring ตัวใหม่ตามภาพที่แสดงโดยใช้สารหล่อลื่นที่ได้รับการรับรอง หลังจากถอด O-ring เพลาแล้วให้ทำความสะอาดพร้อมตรวจสอบร่อง O-ring เพลา เคลือบ O-ring ตัวใหม่ด้วยสารหล่อลื่นแล้วติดตั้งเข้าในร่องเพลา ระวังอย่าให้ฟันหรือบ่าเพลาทำให้ O-ring ขาด ใส่ O-ring เพลาที่ร่องหน้าสำหรับการจัดวางซีล O-ring จุดประสงค์ที่ใช้ตำแหน่งซีล O-ring ที่ด้านหน้านี้ เนื่องจากมันจำกัดการหลุดรอดของผลิตภัณฑ์จากปลอกสแตนเลสให้มีเพียงเล็กน้อยทำให้ง่ายต่อการถอดปลอกเพื่อทำความสะอาดในครั้งต่อไป หลังจากทำความสะอาดปลอกสแตนเลสทั้งสองแล้ว ตรวจหาเสี้ยน รอย และความสึกหรอ หากมีการสึกหรอมากเกินไป สามารถใส่ปลอกกลับอีกด้านหนึ่งได้ เคลือบสารหล่อลื่นที่เส้นรอบวงด้านในของปลอกสแตนเลสแล้วติดตั้งเข้าที่เพลา ระวังในการใส่ปลอกเข้าที่หมุดเพลาขับ หมุนปลอกสแตนเลสจนแน่นติดกับหมุดเพลาขับ จึงมั่นใจได้ว่าติดตั้งได้ถูกต้องแล้ว การจัดการกับซีล O-ring คู่โดยปกติแล้วก็เหมือนกัน ยกเว้น carrier ที่จะใช้ยึด O-ring เรือน pump ตัวที่ 2 carrier ยังมี O-ring เพื่อซีลระหว่าง carrier กับเรือน pump อีกด้วย เคลือบสารหล่อลื่นที่ O-ring แล้วติดเข้ากับ carrier ติด carrier เข้าที่เรือน pump ระวังในการติดสล็อตที่ carrier ลงบนหมุดสี่เหลี่ยมของเรือน pump กด carrier ลงไปบนหมุดสี่เหลี่ยมจนแน่น เพื่อมั่นใจว่าติดตั้งอย่างถูกต้องแล้ว pump วอเคชาในซีรีส์ต่างๆ ใช้ได้ทั้งแม็กซีลเดี่ยวและคู่ แม็กซีลเดี่ยวมีส่วนประกอบ 5 ชิ้น คือ O-ring เพลา O-ring เรือน pump เวฟสปริง ซีลใน และซีลซีท ซีลทุกชิ้นควรจัดการด้วยความระมัดระวังสูงสุด ถอดซีลออกจากเรือน pump ทำความสะอาดและทำการตรวจสอบ ห้ามใช้ซีลที่มีรอย แตก หรือฉีกขาด ถอด O-ring เรือน pump แล้วทิ้งไป ถอดซีลซีทและ O-ring เพลา ควรเปลี่ยน O-ring เพลาใหม่และทำความสะอาดซีลซีทพร้อมตรวจเช็คให้ละเอียด ห้ามใช้ซีลซีทที่มีรอย แตก หรือฉีกขาด เคลือบสารหล่อลื่นที่ O-ring ตัวใหม่แล้วติดตั้ง ระวังอย่าให้ขาดขณะสวมผ่านขอบมีคม เคลือบสารหล่อลื่นที่ซีลซีท หันด้านที่เป็นร่องบนผิวด้านหลังเข้าที่หมุดเพลาขับ เคลือบสารหล่อลื่นที่พื้นผิวซีลซีท เคลือบสารหล่อลื่นแล้วใส่ O-ring ตัวใหม่เข้าที่ร่องเรือน pump ติดเวฟสปริงเข้าที่ซีลแล้วใส่ลงบนเรือน pump ยึดเข้ากับหมุดสี่เหลี่ยมบนเรือน pump และเคลือบสารหล่อลื่นที่ซีล แม็กซีลคู่ประกอบด้วยชิ้นส่วนเหมือนของแม็กซีลเดี่ยวแต่เพิ่มมาอีก 2 ชิ้น คือซีลนอกและ O-ring เคลือบสารหล่อลื่นที่ O-ring ตัวใหม่สำหรับซีลนอกนี้แล้วติดเข้ากับซีล ใส่ซีลลงบนเรือน pump ยึดร่องเข้ากับหมุดให้ซีลนอกอยู่ด้านหมุดที่เรือน pump แล้วกดลงให้แน่น การประกอบ liquid end ของเรือน pump ให้สวมเข้าไปทางเพลาและหมุดยึด ระวังอย่าให้ชิ้นส่วนของซีลหลุดออกจากตำแหน่ง ดัน pump จนชนกับเรือน pump ให้ยึดแน่นกับเดือย ติดตั้งโรเตอร์เข้าที่เพลา ยึดฟันขนาดใหญ่เข้ากับร่องขนาดใหญ่บนโรเตอร์ ใช้น็อตยึดเพลา แล้วใช้ประแจหมุนเพลาจนปีกโรเตอร์อยู่ในแนวตั้ง ติดตั้งโรเตอร์อีกตัวหนึ่งแล้วขันน็อตโรเตอร์ทั้งสองให้แน่นโดยใช้น็อตโรเตอร์คู่ น็อตโรเตอร์แต่ละตัวควรถูกขันให้แน่นโดยใช้ประแจที่ให้มาแล้วใช้ค้อนยางทุบที่ประแจ 2-3 ครั้ง สำหรับโรเตอร์ใบตัดคู่แบบมาตรฐาน วาเคชามีโรเตอร์ใบตัดเดี่ยวเพื่อใช้งานกับการ pump อนุภาคขนาดใหญ่ด้วย จับเรือน pump ให้อยู่นิ่งแนบกับเสื้อตลับลูกปืนแล้วเช็คตำแหน่งที่เหมาะสมของโรเตอร์ปีกโรเตอร์ต้องอยู่ต่ำกว่าผิวหน้าเรือน pump และสามารถรู้สึกได้ด้วยนิ้วมือ ติดตั้งโอริงตัวใหม่ในร่องฝาครอบ pump การยืดโอริงจะช่วยให้ลงร่องได้อย่างพอดี ใส่ฝาครอบเข้าที่หมุดยึดจนชนกับเรือน pump ต้องแน่ใจว่าโอริงยังอยู่ในร่อง ใส่น็อตยึดที่หมุดยึดแล้วใช้ค้อนยางเคาะที่น็อตแต่ละตัว วาเคชามีฝาครอบพร้อมรูระบายเพื่อลดแรงดัน และฝาครอบแบบแจ็คเก็ตเพื่อรักษาอุณหภูมิเป็นออปชั่นพื้นฐาน รายละเอียดเพิ่มเติมกรุณาติดต่อ Flymar Customer Care